สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอเสียงปรบมือดังๆนิดหนึ่งได้ไหมครับ สวัสดีครับ ขอบคุณแฟนคลับครับ ขอบคุณพี่สื่อมวลชนด้วยนะครับ วันนี้หลายต่อหลายคนเชื่อว่ามีงานเยอะมากๆ แต่ก็ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติกับงานนี้ของเรานะครับ วันนี้ผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ รับหน้าที่มาเป็นพิธีกรในงานแถลงข่าว สองพันยี่สิบสี่ ครับ KIMYOUJUNG Meet and Greet in Bangkok นะครับ ซึ่งจัดโดยผู้จัดมืออาชีพอย่างกรังด์ปรีซ์นะครับ แล้วก็มีสปอนเซอร์หลักในวันนี้เป็น VinFast นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาสนุกสนานแล้วก็ทำความรู้จักกับน้องไปพร้อมๆกัน ซึ่งตอนนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่คือครั้งแรกที่น้องมาที่นี่กับงาน Meet and Greet ในเมืองไทย ย้ำว่านี่คือครั้งแรกนะครับ ถ้าตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคิมยูจองดังๆเลยครับ เสียงมาเสียงมา เราจะให้คุณคิมยูจองได้ถ่ายรูปกันก่อนนะครับน้องอุ้มครับ
네, 가운데 포토 카메라 봐주시고요.
พี่ๆสื่อมวลชนเต็มที่ได้เลยนะครับ
쭉 보고 인사 부탁드립니다. สวัสดีค่ะ
เด๊ะ เด๊ะ <laughs> ขอบคุณครับ โอเคนะครับ โอเคอ่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ เก้าอี้มาเลยครับ เรียนเชิญเก้าอี้นิดหนึ่งนะครับ ยูจงฉี่อันยองเซโยเยะอ่าเดี๋ยวขอเก้าอี้นิดหนึ่งนะครับ เดวันนี้เรามีน้องอุ้มนะครับ มาเป็นล่ามให้กับเรานะครับ เรียนเชิญครับ น่ารักไหมครับ
너무 귀엽죠?
เอาละครับ เดอ่าเชิญคุณยูจองนั่งตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เรียนเชิญครับ
먼저 앉으시죠.
เดเอาละครับ คุณยูจองครับ ฝั่งนี้เป็นแฟนคลับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ
오른쪽 에 สวัสดีค่ะ
ส่วนฝั่งนี้เป็นกองทัพสื่อมวลชนทั้งหมดในประเทศไทย
สวัสดีค่ะ 유정ค่ะ
เด้
ขอบคุณค่ะ
เด้เอ่อซ้อมซ้อมมาแค่นี้ใช่ไหมครับ หรือมีมากกว่านี้
네, 맞습니다. 네. 어, 에, 엔두, 엔두,
เอ็นดูเออ
랑랑카.
เออ โอเคยูจงชีคือต้องบอกว่านี่คือครั้งแรกเลยนะครับ ที่คุณยูจองได้มาทำงานที่นี่ในฐานะ Meet and Greet เพราะฉะนั้นวันนี้ได้มีโอกาสเจอแฟนๆ ครั้งแรกเลยนะครับ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้จะมีเยอะกว่านี้มากๆนะครับ อยากจะบอกอะไรแฟนๆ บ้างครับ
어, 우선 처음으로 태국 팬분들을 가까이서 뵙는 기회가 생겨서 너무너무 반갑고 오늘 또 즐거운 시간을 보낼 예정입니다.
เด็ก
ใช่ค่ะก็มาเจอแฟนๆครั้งแรกแบบนี้ที่ประเทศไทยนะคะก็อยากจะมีช่วงเวลาที่ดีในเย็นนี้ค่ะดีใจมากเลยที่ได้มา
อืมและสำหรับวันนี้ครับคุณยูจองครับสำหรับงานแฟนมีตติ้งเอ่อ Meet and Greet ในวันนี้นะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในคืนนี้ถ้าเกิดถามความรู้สึกแล้วเนี่ยเอ่อคิดไว้มาก่อนไหมครับว่าเวลามาจัดงานเมืองไทยอยากให้บรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างครับเด็ก
어, 우선은 어, 태, 태국 팬분들과 함께하는 시간이 처음이다 보니까 조금 더 팬분들과 가깝게 소통할 수 있는
เด็ก
코너들을 많이 짜봤습니다.
วันนี้ก็คือมาเจอแฟนๆครั้งแรกใช่ไหมคะก็แบบว่าอยากใกล้ชิดกับทุกคนได้คุยกันแบบ Exclusive มากๆค่ะ
งั้นแสดงว่าเย็นวันนี้ได้เตรียมความพิเศษอะไรไว้ในงาน Meet and Greet บ้างไหมครับเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมแยบๆหน่อยนึงเด็ก
어, 팬분들과 함께 제가 태국어를 <laughs> 공부하는 시간이라고 해야 할까요?
ก็คือเดี๋ยวจะเตรียมเวลาช่วงเวลาที่จะเรียนภาษาภาษาไทย
네.
อ่า
ให้แฟนๆค่ะ
มีภาษาไทยให้เรียนเยอะเลยครับวันนี้
เท
네. 어, 저도 조금 어, 연습을 하고 왔는데 어렵더라고요. <laughs>
คือวันนี้ก็แบบว่ามีซ้อมมาด้วยก็รู้สึกว่ายากนิดนึง
อ่าแต่ไม่ต้องกลัวครับวันนี้จะมีแต่คำง่ายๆแน่นอนนะครับเด็ก
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไม่มีปัญหาครับแต่ว่าอย่างหนึ่งเลยนะครับที่ต้องถามเลยเพราะว่านี่คือการมาเมืองไทยครั้งแรกสำหรับ Meet and Greet แฟนๆชาวไทยแวะเวียนไปหาใน ไอ จี บ่อยมากนะครับแวะเวียนไปหาใน เอส เอ็น เอส บ่อยมากประทับใจอะไรในแฟนๆชาวไทยใน เอส เอ็น เอส บ้างไหมครับ
어, 제가 태국에 그렇게 많이 방문하 진 못했거든요.
เด็ก
어, 화보 촬영차 한번 방문한 적이 있었는데 그때 당시에도 너무 좋았던 기억이 있어서 이번에 좀 즐기다 가려고 하고 있고
ค่ะตอนนี้ก็คือก่อนหน้านี้เคยมาถ่ายงาน
อ่า
ที่ประเทศไทยค่ะแต่ว่าไม่ได้มาบ่อยรอบนี้ก็เลยแบบว่าอยากจะมา
เด็ก
enjoy กับทุกคนให้มากขึ้น
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวสนุกแน่นอน
네. 그리고 공항에 도착하자마자 팬분들이 이제 밖에서 막 제 이름을 불러주시면서 반겨주셔서 되게 좋았어 요.
เด็ก
ก็คือวันนี้ที่สนามอุ๊ยตอนที่มารับที่สนามบินนะคะตอนออกมาแฟนๆก็แบบว่าเรียกชื่อแล้วก็ welcome ดีมากรู้สึกดีมากเลยค่ะ
อืม อืมน่ารักทำงานดี <laughs> ทุกคนทำงานดี งั้นพูดถึงเอ่อมาเมืองไทยเมื่อวานนี้นะครับผมเชื่อว่าต้องได้กินอะไรอร่อยอร่อยแล้วแน่นอนนะครับได้กินอาหารไทยอะไรไปบ้างครับเล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมครับ
어, 태국 음식을 만찬으로 즐겼습니다.
ก็คือเตรียมแบบว่าเตรียมหลายเมนูมากเลยที่ประเทศไทยทำให้อะค่ะ
디 저트까지 해
เออ
มีของหวานด้วยมีหลายเมนู
서.
อ่ะ
มาก
เอออาหารคาวนี่ได้ข่าวว่ามีเมนูหนึ่งที่ชอบมาก
음식을
แอบถามทีมงานมาผักบุ้งหมูกรอบ
아, 네, 맞아요. <laughs>
ชอบไหมครับเป็นยังไงบ้าง
어, 저는 원래도 모닝글로리를 좋아해가지고 굉장히 맛있었습니다.
ก็อร่อยมากค่ะเพราะว่าปกติก็ชอบผักบุ้งอยู่แล้ว
อ่าเมื่อวานนี้นอกจากอาหารคาวแล้วอาหารหวานที่พูดถึงเมื่อกี้เอ่อได้กินอะไรเป็นพิเศษไหมครับข้าวเหนียวมะม่วงอะไรอย่างนี้ได้กินบ้างไหมครับเมื่อวานนี้
제가 원래 망고를 좋아하지 않는데요. 태국에 왔을 때 그 망고 sticky rice를 처음 먹고 그때부터 망고를 먹기 시작했어요.
คือปกติคุณยูจองอะค่ะเป็นคนที่ไม่ชอบทานมะม่วงเลยแต่ว่า
เอ้า
พอได้มาประเทศไทยแล้วก็ลองกินมะเอ่อข้าวเหนียวมะม่วงค่ะก็รู้สึกแบบชอบมะม่วงขึ้นมาเลย
เห็นไหมครับมะม่วงไทยมีทั้งเขียวมีทั้งเหลืองมีทั้งแบบสุกและไม่สุก
아, 익은 망고가 맛있는 것 같습니다.
เขาทานแบบเป็นมะม่วงสุกไป
อ่าต้องลองทานให้สุกดูเขียวเขียวมันจะมันมันเปรี้ยวๆหน่อยครับ
어, 한 번 도전해 보겠습니다.
เด้
เดี๋ยวเขาจะลองทานดูนะคะ
วิตามินซีสูงสูงครับผม
아, 알겠습니다.
เด้แล้วได้ไปที่ไหนที่อยากไปบ้างหรือยังครับสำหรับมาเมืองไทยครั้งนี้
<laughs> 어, 아직 방문해보진 못했는데
เด้
저도 방콕 이제 시내도 둘러보고 싶고 또 근처에 사원이 엄청 큰 사원이 있다고 들어가지고 저 도 사원이나 이제 한국에서도 절에 가는 것도 좋아하고 하는 편이라서 한번 방문해보고 싶은 마음입니다.
อ่าเด้ อ่า
ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ไปไหนนะคะแบบอยู่ในกรุงเทพแต่ว่าได้ยินว่าแถวๆเนี้ยมีวัดสวยๆเยอะมากเพราะว่าตอนอยู่ที่เกาหลีคุณยูจองก็ชอบการไปเที่ยววัดมากค่ะก็เลยอยากลองไปสักครั้งหนึ่ง
อืม อ่า ที่แท้ก็เป็นสายมูนะครับ
네.
เด้เด้
아, 그런, 아, 뭐, 뭐든 저는 <laughs> 다.
รักทุกศาสนา
เด้
네, 엄청 큰 불상이 있다고 들었어요.
ได้ยินว่ามีแบบว่าพระพุทธรูปองค์ใหญ่
네.
เดรับรองว่าวัดทุกวัดสวยงามมากๆครับ
네.
เดแต่ว่าอย่างเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ได้ข่าวว่าเอ่อได้มีโอกาสเดินทางด้วยการเดินไปกินข้าวเป็นยัง บ้างครับ
아, 네, 맞아요.
เป็นยังไงบ้างครับ
네. 제가 거- 원래 걷는 걸 조금 좋아하는 편이어가지고 그래서 스케줄 전에 시간이 없다 보니까 이제 식당 가는 길에 이제 걸어 다녔는데 저는 너무 좋았어요.
เด็ เด็
ก็เป็นคนชอบเดินเล่นอยู่แล้วด้วยนะแบบว่าแถวๆนั้นมีเอ่อร้านอาหารแล้วก็
เด็ อ่า
ก่อนที่จะเข้าตารางงานนะคะไม่ค่อยมีเวลาก็เลยเดินไปเลย
อ่าอากาศดีใช่ไหมครับอากาศดี
좋았어요.
อากาศดีค่ะ
<laughs> 아, 저는 더위를 많이 안 타는 편이어 서
เป็นคนไม่ค่อยขี้ร้อนเท่าไหร่
โอ้โหอย่างนี้อยู่เมืองไทยได้สบายเลยนะ
네, 좋습니다.
เด้
ดีเลยค่ะ
พูดถึงซีรีส์บ้างดีกว่าครับ มีซีรีส์หลายเรื่องมากครับที่คุณยูจองเล่นแล้วก็ติด top top ต้นๆเลยนะครับที่อยู่ในเมืองไทยรู้สึกไงบ้างครับที่ทุกเรื่องที่เล่นแฟนๆให้การตอบรับดีมากๆครับ
아, 어, 우선은 저도 너무 네, 팬분들께서 사랑해 주시는 게 신기하고 또 이제서야 팬분들 뵈러 온 거에 죄송하기도 하고 또 감사하기도 합니다.
เด้
เขาก็รู้สึกเซอร์ไพรส์มากที่แฟนๆชอบนะซีรีส์ผลงานของเขาเยอะขนาดนี้ก็รู้สึกแบบรู้สึกผิดนิดนึงที่แบบว่าต้องให้แฟนๆมาดูไกลๆอย่างนี้
อืม เออแต่วันนี้มาเจอแล้วนะครับมาเจอตัวเป็นๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากดูซีรีส์น้องก็หาดูได้ในแอป Viu นะครับรับรองว่ามีเรื่องดีๆอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลยนะครับย้อนดูได้ในทุกๆเรื่องครับแล้วถ้าเกิดพูดถึงบทบาทบ้าง character บ้างนะครับมีในแต่ละตัวละครมีความเหมือนหรือความต่างกับตัวจริงของคุณยูจองยังไงบ้าง
어, 가장 닮은 다 비슷비슷하게 한 것 같은데
คิดว่าก็คล้ายๆกับตัวเขาจริงๆนะคะทุกทุกบทเลย
เอ๊ะ ฮะ อย่าง My Demon โดโดฮีนี่คล้ายไหมครับ
เออ
도희는 가장 닮지 않은 캐릭터인 것 같아요.
คิดว่าคุณบทโดฮีคิดว่าแบบไม่เหมาะกับเขาที่สุดแล้วไม่เหมือนกับเขาที่สุดแล้ว
ใช่ไหมฮะดูดูต่างไปเลยถูกไหมครับ
어, 맞아요.
ต่าง
<laughs> 네.
ยากไหมครับตอนเล่นเป็นโดโดฮี
어, 힘들지는 않았고요. 굉장히 재밌게 경험을 저도 한 것 같아서
เด็ก
좋습니다, 저는.
ก็ไม่ลำบากเท่าไหร่ค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าได้ประสบการณ์ใหม่ๆก็เลยรู้สึกว่าชอบเลยสนุกมาก
อ่า แฟนๆแอบชมมาตอนรำดาบแล้วใส่ชุดแบบพีเรียดคือสวยมากๆครับ
검무하실 때
아, 그, 아, 그, 그,
<laughs> โอเคงั้นถ้าเกิดสมมติว่าได้เล่นเอ่อซีรีส์หรือว่าได้เล่นภาพยนตร์อีกมีบทไหนที่ยังไม่ได้เล่นแล้วอยากเล่นไหมครับมีไหมครับ character ไหน
어, 팬분들께서 원하시는 모습이 굉장히 다양한 것 같아요.
네
그래서 저도 하나씩 이제 팬분들과 직접적으로 소통을 더 많이 하면서 어, 보시기에 편안하면서도 재밌게 보실 수 있는
네
그런 작품들을 주로 하고 싶다는 생각입니다.
ตอนนี้ก็รู้ทราบมาว่าแฟนๆอยากเห็นผลงานของเขาในหลายๆแบบหลายๆบทบาท
อืม
คุณยูจองก็เลยว่าเอออยากจะลองบทบาทที่แฟนๆเสนอเข้ามา
อ่างั้นต้องแนะนำงั้นต้องแนะนำนะครับ เข้าไปใน เอส เอ็น เอส นะครับ แนะนำเลยนะครับว่าอยากดูบทบาทไหน
네.
เด
네, 좋습니다.
ดีเลยชอบเลยค่ะ
<laughs> แล้วถ้าเกิดพูดถึงแผนในอนาคตที่วางไว้ครับสำหรับคุณยูจองวางแผนในอนาคตในวงการว่ายังไงบ้าง
어, 우선은 이제 이번에 태국 팬분들 뵈러
เด็ด
왔는데 또 빠른 시간 내에 더 많은 팬분들을 만날 수 있는 그런 시간이 있었으면 좋겠다 생각하고요. 이제 앞으로 작품을 열심히 찍어서 팬분들이 더 편하게 재밌게 보실 수 있는 작품을
อ่า
빨리 팬분들께 선보이는 게 앞으로의 목표입니다.
เด็ด
ก็ในภายภาคหน้านะคะก็อยากว่าอยากมีผลงานเยอะๆแล้วก็ให้ทุกคนได้เจอกันเร็วๆมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
อ่างั้นหลังจากนี้มาบ่อยๆนะครับ
네.
ได้เลยค่ะ
<laughs> โอเค จริงๆมีคำถามมากกว่านี้นะครับ แต่เดี๋ยวจะเก็บไว้ในงาน Meet and Greet ตอนเย็นวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันยาวๆ คุยกันเยอะๆบนเวทีเลยนะครับ งั้นตอนนี้ให้คุณยูจองเชิญชวนแฟนๆหน่อยดีกว่าครับ ใครที่ดูผ่านทางสื่อมวลชนอยู่ที่บ้านตอนนี้ให้รีบมา และเดี๋ยวมาสนุกด้วยกันครับ เด็ก
아, 어, 제가 이번에 태국 팬분들을 뵈러 직접 태국에 오게 되었는데요. 어, 이번 시간을 통해서 더 가까워지는
เด็ก
어, 경험이 되었으면 좋겠고 좋은 추억으로 남았으면 좋겠습니다.
ก็ครั้งนี้ค่ะก็มาเจอแฟนๆก็อยากให้มีประสบการณ์ที่ดีแล้วก็อยากจะสร้างความทรงจำดีๆกับแฟนๆก็มากันเยอะๆนะคะ
ครับ ครับ อย่าลืมนะครับ เย็นนี้เรามีนัดกันที่นี่นะครับ กับในส่วนของฮอลล์ที่ใหญ่มากๆ กับที่นี่ไอคอนสยามนะครับ เรารองว่าทุกคนจะประทับใจแล้วก็สนุกแน่นอน ตอนนี้ปรบมือให้กับคุณคิมยูจองดังๆเลยครับ เด้เจอกันเย็นนี้นะครับ เด้คำสวัสดีนะเอาละครับน่ารักไหมครับ น่ารักเนอะโอ้โหงานวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้กรังด์ปรีซ์เป็นผู้จัดนะครับ แล้วก็เรามี VinFast นะครับเป็นสปอนเซอร์ให้กับเราด้วย มีวิวครับ มีแบรนด์อีต้า แล้วก็รวมไปถึงมีไดสันด้วยนะครับ เย็นนี้เราเจอกันนะครับกับ True Icon Hall รีบมานะครับ รับรองสนุกแน่นอน วันนี้ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ